สวัสดีค่ะ ติ๊กอะไรก็ถ่ายอะไรก็ขายนะคะ พามาเลาะเล่นในสวนอีกแล้ว มาดูดิว่าพริกที่ปลูกไปเป็นยังไงมั่งโอ้ยยังคุยกับดินอยู่เลย ยังคุยกับดินอยู่เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ระยะทางยังอีกยาวไกล มะละกอ ติ๊กก็ปลูกมะละกอ เยอะนะ ไม่ในความคิดของติ๊กนะ แค่บริเวณที่ติ๊กมีติ๊กก็ถือว่าติ๊กปลูกเยอะแล้วนะ โลละสิบบาทส่งไหมคะ นี่ค่ะมะเขือ มะเขือลงใหม่นะคะ ปลูกมะเขือ ปลูกพริกปลูกมะเขือ อันนี้ก็งามงาม อัน กระเจี๊ยบแดง งามแท้ นี่มะเขือ มะเขือลงใหม่ มะเขือเก่ากำลังได้เก็บกินอยู่ ทำสวนก็ต้องปลูกผักเนาะ อันนี้มะละกอฮอลแลนด์นะคะ ฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์นะเอามาปลูกคราวก่อน ออกมามันไม่ใช่ฮอลแลนด์ แต่ครั้งนี้น่าจะฮอลแลนด์ของจริง อันนี้ดอกดาวเรืองนี่ติ๊กมาหว่านเยอะเยอะไม่ออกเลยนี่ มะระขี้นกใกล้ละ ใกล้จะได้ กำลังออกดอก มะระขี้นก งามงามยอดก็งามงามพี่น้องเอ้ย แต่ว่า บะอึ ทั้งปุ๋ยทั้งอะไร โฮมมาให้แล้วก็ยังไม่งาม นี่มะเขือลงใหม่ มะเขือมะละกอลงใหม่ ปลูกมันทุกอย่างนั่นแหละ ทำเกษตรแล้วเนาะ ปลูกพริกปลูกมะเขือ เดี๋ยวมะระขี้นกก็ออก กำลังออกดอก ออกดอกออกหน่วย ยังไม่ออกหน่วย ยังไม่ออกผลออกหน่วย อุ๊ย เกือบไปแล้ว ล้มนะเรื่องใหญ่เลยนะ ออกหน่วยออกนี่นะ โอ้ยเครือมันลามไปใหญ่เลยนั่นน่ะ เครือไอ้ หมาก มะละ ลามไปที่ของเขาก็ออกไปที่ของเขานั่นแล้ว เดี๋ยวค่อยดึงกลับเข้ามา เพราะว่าไม่ใช่อะไร ไม่ได้ห่วงกินนะ แต่ว่า วัวนะคะ วัวมันเห็นเขียวๆนะ มันเอาคอล้วงเข้ามาใน อันนี้ของเราเลยในที่ของเราเลย นี่ พริก บรรยากาศในสวนมาให้ชม ปลูกทุกอย่าง ที่ กิน กินทุกอย่างที่ปลูก ทั้งพริกทั้งอะไรลงใหม่หมด จะรอดไหมนี่พริกนี่ดูลักษณะแล้ว เหมือนลักษณะคุณจะไม่ไหวนะ <laughs> เดี๋ยวมะระขี้นกนี่ต้องรื้อเครือดูใช่ไหม มันไม่ได้ ทำค้างมันนะเนาะ บรรยากาศในสวนมาให้ชมค่ะ ติ๊กอะไรก็ถ่ายอะไรก็ขาย หาแต่แนวปลูกพี่น้องเอ้ย ทำเกษตรทำไงได้ล่ะ ดูดิ มาอึ กำลังออกหน่วย บรรยากาศในสวนมาให้ชมนะคะ ติ๊กอะไรก็ถ่ายอะไรก็ขาย ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ติ๊กด้วยนะคะ ผู้ติดตามไม่ขึ้นเลย <laughs> เนื้อหาไม่ค่อยน่าสนใจหรือเปล่าทำในสวนนะคะ ทำเกษตรในสวนถ่าย พวกเอ่อตัวเองทำในสวนเองนะคะ ค่ะ ติ๊กอะไรก็ถ่ายอะไรก็ขายฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ติ๊กด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ